ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวนะครับ แกะกล่องเหรียญให้ดูนะครับว่าวันนี้ผมได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ บันทึกคลิปวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้เหรียญมาจากน้องๆทีมงานนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้ กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ มา มาแกะทำคลิปแกะให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ ซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ อยากจะพูดเรื่องราคานะครับ ราคารับซื้อของผมนะครับ ไม่ได้แพงหรือว่าไม่ได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าผมเป็นเป็นพ่อค้านะครับ ซื้อได้ก็ซื้อนะครับ ซื้อมาขายได้ก็ซื้อ แต่ว่าถ้าราคาสูงเกินไปก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อนะครับ ใครที่มีเหรียญจริงๆนะครับ ลองเช็คราคาดูจากหลายๆที่ก่อนนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ พอใจที่ไหนก็ส่งไปขายที่นั่นละกันนะครับอ่านี่ผมก็ได้มาอีกนะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสามสี่ สี่สองนะครับ อ่าสองบาทปีห้าศูนย์ ห้าบาทปีสี่หกอ่าได้มาสามเหรียญเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ มามารับชมเป็นแนวทางนะครับ ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับว่า เหรียญแบบที่มีการซื้อขายกันจริงๆอ่ะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาในการในการค้นหานะครับ อ่านี่นะครับก็มามาดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา อ่าเป็นน้องๆนะครับ น้องเขามีเหรียญ อ่าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ซื้อเหรียญจากน้องเขาทุกอาทิตย์นะครับ เป็นเป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งที่น้องเขาส่งเหรียญมาให้ผมนะครับ ก็ซื้อซื้อขายกันกันกันทุกอาทิตย์นะครับ ดูรายการแรกก่อนนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ ตามรายการบอกว่าได้มาร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ ก็คงคงไม่ต้องนับนะครับ แค่มาแนะนำเหรียญก็พอนะครับ เหรียญสองบาทปีห้าศูนย์นะครับ สีเงิน เหรียญสองบาทสีเงินผลิตออกมาแค่สามปีพศนะครับ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ เหรียญที่ซื้อขายกันบ่อยๆ ก็จะเป็นปีห้าศูนย์นะครับ ผมซื้อปีห้าศูนย์ตอนนี้ซื้ออยู่เหรียญละ ไม่เกินสี่บาทนะครับ แล้วก็ขายออกอยู่ที่เหรียญละห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ผมซื้อเข้าแล้วก็ขายออกนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทที่ผมรับซื้อ เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมซื้อถูกจังซื้อโคตรถูกนะครับ ก็ มันซื้ออยู่ราคานี้นะครับ เหมือนเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งซื้อห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาท ตอนนี้ผมขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละไม่เกินไม่เกินเก้าสิบบาทนะครับ เนี่ยขายอยู่แปดสิบ เก้าสิบเท่านั้นเองนะครับ ล่าสุดขายอยู่ขายอยู่เหรียญละแปดสิบนะครับ ก็ลองเช็คราคาดูแล้วกันนะครับ ที่ไหนซื้อแพงก็ส่งไปขายได้เลยนะครับ สิบบาทปีสี่สองอ่าเดี๋ยวแจ้งราคาก่อน อันเนี้ยซื้ออยู่เหรียญละห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ สิบปีสี่หนึ่ง นะก็ก็เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับให้ดูผ่านๆแล้วกันนะครับจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับอันนี้สิบบาทปีสี่สอง เดี๋ยวดูรายการนะครับปีสี่หนึ่งได้มาสิบสามเหรียญสี่สองได้มาสิบสามเหรียญเช่นเดียวกันนะครับปีสี่สองอันนี้ผมซื้อเข้าเหรียญละยี่สิบนะครับ ปีสามสี่ ปีสามสี่ได้มาสี่เหรียญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนี่ยมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับถ้าไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดมากไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับสามารถเพิ่มเพิ่มมูลค่าได้นะครับ อันนี้ อ่ามีสองเก้าด้วยนะครับหนึ่งบาทปีสองเก้าได้มาหนึ่งเหรียญ แล้วก็ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับได้มาหนึ่งเหรียญอันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละ สภาพเนี้ยซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับปีสามหนึ่งปีสองเก้าซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ก็ดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับใครที่มีแหล่งที่จะขาย ได้สูงๆก็ส่งไปขายแล้วกันนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับ อันนี้สิบบาทครุฑนะครับก็รับซื้ออยู่เหรียญละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท อ่าก็ยังพบเจออยู่นะครับเหรียญทั้งหมดในคลิปนี้พบเจอจริงๆนะครับพบเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆแล้วก็น้องเขาก็ส่งมาให้ผมนะครับซื้อขายกันมาหลายปีแล้วนะครับ อ่านี่เป็นห้าบาทปีสี่หกนะครับได้มาอีกสามเหรียญนะครับสภาพก็โอเคนะครับค่อนข้างจะ มันก็คละสภาพกันมานะครับสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ห้าบาทปีสี่หกรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยนะครับ อ่าก็จะถือว่าเป็นเหรียญที่พบเจอกันบ่อยแล้วก็ ยังเป็นเหรียญราคาหลักร้อยอยู่นะครับลองลองลองสังเกตเหรียญที่ผ่านมือมานะครับเจอก็เก็บดีกว่านำไปใช้นะครับเหรียญที่สามารถขายได้จริงๆไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับขายได้แค่บางเหรียญนะครับเฉพาะเฉพาะเหรียญที่นักสะสมเขาต้องการนะครับอันนี้ก็คือผมก็รับซื้อแบบเน้นๆนะครับเพจผมช่องผมผมไม่ได้ทำคลิปแบบ เอ่อเหรียญสิบบาทปีพศนี้ผลิตกี่เหรียญจำนวนเท่าไหร่ผมไม่ได้ทำคลิปแบบนั้นนะครับผมจะทำคลิปแนะนำรีวิวเฉพาะเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับก็มีการสับสนบ่อยๆนะครับบางทีไปดูคลิปจากเพจอื่นช่องอื่น เพจที่เขารีวิวเขาไม่ได้ซื้อนะครับแล้วจะส่งมาขายช่องผมผมก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วนะครับดูคลิปจากช่องไหนก็ส่งไปขายช่องนั้นแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ระวังมิจฉาชีพนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพก็จะออกมาหลอก มาหลอกขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆแล้วให้เราทำใบรับประกันนั้นนะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้ก็ลองสังเกตดูนะครับแนะนำให้เก็บดีกว่านำไปใช้มีเยอะๆอยากจะขายก็ทักมาได้นะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่าคลิปนี้ผมซื้อมา เนี่ยตามรายการเนี่ยยอดเงินประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพัน นิดๆนะครับเนี่ยสิบปีสี่หนึ่งนะครับเหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ อันนี้เหรียญละ ยี่สิบ เหรียญละ ยี่สิบ อ่าอันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับสองบาทปีห้าศูนย์เหรียญละสี่บาทนะครับก็คือเยอะหมายถึงจำนวนเยอะนะครับรับซื้อครั้งละเยอะๆอันเนี้ยเหมือนน้องเขาส่งมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเหรียญก็ก็คุ้มนะครับเพราะว่าส่งมาหลายๆรายการแต่ถ้าใครมีเหรียญห้าปีสี่อ่าเหรียญเหรียญสองบาทปีห้าศูนย์เหรียญสองเหรียญอ่ะส่งมาขายไม่คุ้มนะครับเพราะว่าราคามันมันไม่ได้สูงมากมายนะครับราคาแค่ มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับเหรียญที่เรายังพบเจอกันอยู่แล้วก็สามารถขายได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้จ่ายไป สามพัน นิดๆนะครับก็ได้เหรียญมาตามที่ผมมารีวิวให้ดูนะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าพอใจก็ส่งมาขายนะครับซื้อถูกเกินไปก็เก็บไว้ไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่มีใครเดือดร้อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ